เป้าหมายของพี่คืออยากให้เอาเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์นะพี่
ค่ะ
คือผมว่ามันเหมาะกับที่นี่ที่สุดอะคือมันไกลมันไม่มีที่ไหนไป
ค่ะ ถูก
พอไปถึงแต่พูดไปถึงแค่อินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ได้ไง
ไม่ได้ค่ะ
ครูก็ต้องเก่งทำไงให้ครูเก่งพอครูเก่งแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์หรือมี
ค่ะ
tools ให้ครูใช้อะ
ค่ะ
มีถ้าพูดในโทรศัพท์มันมีอะไรต้องหามาเพิ่มไหม
ใช่
ทำ
เดี๋ยวก่อนมีสองอันใช่ไหม
สอนใช่ไหมฮะ
ครับ
จำได้เห็นชื่อครูอยู่
นี่
เออ
ต้องใช้เลขบัตรประชาชน
อ๋อ
นี่คือ ID ตัวนี้แล้วก็ password ตัวนี้
อ๋อ
Waduh kan jadi dia jadi nani dia pala ko.
ภาษา อังกฤษ คือภาษาอังกฤษ
ก็อันนี้เช่นลงทะเบียน
คือผมเพิ่งมาคุยกับผอ
บัตรสวัสดิการแบบนี้
ปีของใหม่
อ๋ออันนี้คือเราลงทะเบียนสวัสดิการคือลงเองหรือเปล่าครับ
ลงเอง
แล้วก็มี
ลงที่นี่
มาทำโครงการที่
อ๋อลงให้ชาวบ้านด้วย
แล้วก็มาคุยกับผอ
การ
บัตรคนจน
คนจนนะครับของรัฐนะครับ เมื่อเช้านี้ก็มาทำที่นี่ครับ
อ่าเพราะไม่งั้นต้องเดินทางลงไปข้างล่าง
ต้องไปนู่นนะครับที่ดอยสองลูกก่อนจะถึงที่เป็นหิน
น้อยปวดหัวอะไรพวกนี้ก็มาขอยาที่โรงเรียน
ใช่ครับมาขอยา
ที่ส
แต่หมอ
ที่โรงเรียน
สช
ไม่มีพยาบาลที่ไม่มีหมอถูกไหมมีแต่ครู
ไม่มีครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็เป็นพารานะครับที่แจกไป ว่าครูแจกได้เฉพาะยา
สามัญทั่วไป
สามัญ ทั่วไปเท่านั้น
ถ่ายพยาธิพวกนี้มันไม่ค่อยมี
พวกยานี่ใครให้มาฮะ
จะมีคณะมาบริจาคบ้างแล้วก็ทางกสนเขาแจกมาบ้างเงี้ยค่ะ
เราต้องสอนอาชีพนี้ชาวบ้านต้องสอนทักษะชีวิตอันนี้ชาวบ้านเขาจะกำหนดเรื่องมาให้เลยครับ
แล้วมันจะตรงกับชาวบ้านต้องการ
แล้วคือ
มันก็ไม่
ในอย่างตำบลแม่หลองเนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะ คล้ายๆกันคือต้องการคล้ายๆกันแล้วก็เราก็จะคัดเรื่องที่เขาต้องการมาแล้วก็ส่งไปทาง
อืม ครับ ทาง
อำเภอค่ะให้เขาทำหลักสูตรอะไรพวกนี้มาแล้วก็จัดสรร สื่อหรือว่าวัตถุดิบอะไรให้เราแล้วก็ให้เรามาจัด
วันนี้ใช้ YouTube ได้เหรอครู
ค่ะ
อ่าดีนะฮะ
นายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขาย มาใช้เอง โดยไม่ใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลง
มีเยอะไหมครูที่มาเรียนนะ
อบตก็ไม่มี มีอสม
อืม
แล้วก็มีครูเรา
ครับ
เท่านั้นเอง คือทุกอย่างเนี่ยครูเราจะเป็นทุกอย่าง
ผมว่าอย่างไทยคมอะเราก็เป็นระบบที่มันต่อขึ้นไปได้ไกลที่สุดอะ
ค่ะ
ที่ที่มันไม่มีอะไรมันก็มีเราเข้าไปได้อันนี้ถ้าเข้าไปเฉยๆบางทีมันก็แบบ
ค่ะ จ้ะ
มันก็แค่มีอินเทอร์เน็ตแต่พอเน็ตแล้วจะทำอะไรต่อ
ถูก ใช่
ผมก็เนี่ยไปว่าเออเรามีระบบ telemed ก็คือว่ามันจะมีเหมือนกับกล่องอยู่ชุดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
และในกล่องนี้มันก็ลิงก์อินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ในกล่องนี้จะมีทุกอย่างเลยมีเครื่องวัดความดันมียา
อ๋อ
พอเปิดปุ๊บมาสอนครูชาวบ้านเจ็บป่วยอะไรไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลมาที่นี่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เนี่ยมันก็ลิงก์
ลิงก์หาโรงพยาบาล
มันจะมีกล้องเลยลิงก์เข้าไปที่โรงพยาบาลไม่ต้องโรงพยาบาลใหญ่นะโรงพยาบาลที่เนี่ยโรงพยาบาลชุมอย่างเงี้ยใกล้ๆเนี่ยปรึกษาหารือกันก่อนจำเป็นจริงๆค่อยส่งรถค่อยไปรับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไทยคมมันมีระบบคือเราเป็นดาวเทียม
จ้ะ
เราสามารถถ่ายรูปป่าได้
จ้ะ
เพราะเนี่ยเราก็จะรู้ว่าป่า มันดีมันสมบูรณ์มันขาดมันหายมันอะไร
ค่ะ
เสร็จแล้วที่เคยได้ยินไหมมันมีโครงการของโลกชื่อเรื่องคาร์บอนเครดิต
อือฮึ
ก็คือว่าพวกบริษัทใหญ่ๆที่เขาสร้างมลพิษเยอะๆ
อือฮึ อือฮึ
เขาก็จะในยุโรปในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ต้องปลูกป่า
อือฮึ อือฮึ
เพื่อให้มีออกซิเจนมาทดแทนสิ่งที่เขาทำลายไป
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าเขาทำอย่างนั้นเนี่ยเขายอมจ่ายเงินเพื่อปลูกป่าเขาก็จะเอาเงินที่เขาลงทุนเนี่ยไปหักภาษีได้ประโยชน์จากการอะไรได้
อืม อือฮึ อือฮึ ค่ะ
เมืองไทยกำลังจะมี
โอเค
เพราะฉะนั้นต่อไปคือว่าผมก็คิดว่าสมมติว่าชุมชนเราอยู่ในป่าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ทำระบบขึ้นมาว่าให้เขาอ่ะเราลงทะเบียนระบบของเรา
อือฮึ
แล้วก็ให้ดูแลป่าผืนนี้
อือฮึ
แล้วถ้าหากว่าเขาดูแลป่าผืนนี้ได้พอถึงเวลาปีสองปีป่ามันเติบโตเนี่ย ไอ้พวกบริษัทพวกนั้นน่ะก็มาซื้อเพื่อมาซื้อป่าของเขาอ่ะ
อือฮึอือฮึ
เอาไปหักภาษีแล้วก็ไอ้เงินที่เขาซื้อก็คือว่าเอาเงินมาให้ชาวบ้านมัน
อืม ดำเนินการต่อ
ดำเนินการต่อ
จากที่ที่ได้
ครับ
เราก็จะต้องเอาพวกนี้มาคุยกัน มานั่งเวิร์กช็อปกัน มานั่งเอาให้ตกผลึกอ่ะ ก็มองว่าอย่างที่เราเอาอินเทอร์เน็ตไปลงเนี่ยก็คุยกับน้องเสมอว่า ลูกดึงมาใช้งานยังไง รายงานด้วย
คือเขาอยากเอาอมก๋อยไปกับเป็น showcase นะ
ค่ะ
ว่ามันมีอินเทอร์เน็ตในที่ไม่มีก็ไปลงให้ครบเลย
ค่ะ
พอเน็ตแล้วทำไงสองคือว่าเดี๋ยวต้องจัดโครงการ สอนครู
ค่ะ
สอนครูให้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นรู้ว่าเอาไปทำประโยชน์อะไรคือครูอาจจะรู้อยู่แล้ว
อือฮึอือฮึ
บ้างแต่ว่าเราอาจจะเจาะในประเด็นที่ครูเขาน่าจะเอาไปช่วยชาวบ้านได้เช่น
ได้
สอนเจาะในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อระบบ telemed
อือฮึอือฮึ
นะใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการค้าขาย